สวัสดีค่ะ นี่เรามาแกะกล่องขนมของพี่แสมนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เตรียมเอาไปวัดกัน ไหน มีดอยู่ไหน ไปหน้าลืมหลังนะ นี่ไม่ใช่ธรรมดานะ กล้องย้อนแสงอยู่ ไปโรงเรียนกันแล้ว มีดก็ปานว่า มีดก็ปานว่าเด้อ ขอบคุณนะคะ ต้องเอามาแบบนี้หนูถึงจะเข้าใจ <laughs> แกจัดล็อกอย่างดีเลยเนาะ
ไม่ปวด
อันนี้น้องตองกับลุงวาง อันนี้นะไม่ผิดนะ พระแปดใช่ไหม พระแปด ชาวบ้าน อันนี้ชาวบ้านนะแม่ ชาวบ้าน ชาวบ้าน ชาวบ้านหก ชาวบ้าน 10 พระแปด โอ้ย จะหลุดตกแตกซะหน่อย พระแปด ชาวบ้าน 10 ของยายรองหนึ่ง ยายรองหนึ่ง แม่แบม แม่ยายแหลมสอง ยายแหลมสองนะคะแม่ แล้วก็ป้าดอนหนึ่ง ลุงหว่างกับน้องตองคนละหนึ่งนะเนี่ย หนึ่ง ลุงหว่างกับน้องตอง อันนี้ของหนูสองนะคะ ของหนูสอง น้องตองกับลุงหว่างสอง ป้าดอนหนึ่ง ของแม่แหลมสอง ป้ารองหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปวัดกันนะคะ เดี๋ยวเอาไปถวายพระ แล้วค่อยเอาไปวัดอีกรอบหนึ่งบ่ค่ะ